วันนี้ก็ได้ตัดไม้มานะครับ วันนี้ผมได้ไปตัดไม้ยูคาที่อยู่ในป่า อยู่ในป่าซึ่งอยู่ฝั่งนี้นะครับ ตัดมาเพื่อจะมาทำขัดห้างนะครับ ขัดห้าง นี่ครับ เร็วๆนี้ครับ ถ้ามีเวลาทำวันเดียวก็เสร็จครับ ผมเอาไม้มาแล้วครับ แต่วันหลังก็จะเอารถไถมาปรับเกรดตรงนี้ให้โล่งนะครับ ก็จะทำไปเรื่อยๆครับ เพราะทำวันนี้ก็มีน้องๆครับ
คนเดียวครับ
ในหมู่บ้านครับที่สายลุยสายเดินป่าครับผจญภัยแบบผมนะครับ ก็ได้มาช่วยทำขัดห้างครับ วันนี้ก็น่าจะเสร็จครับประมาณบ่ายๆนะครับ ก็คืนนี้อาจจะได้ลุ้นกันครับครับอันนี้เนี่ยพูดตามมาด้วยเนี่ย ไหนนะ ตรงนี้นี่ตรงนี้
เอาอะไรคิง
อันใหญ่เลยนี่มาเนี่ยไปกินทาง
พี่การเหรอมึงเห็นกระเทยตาไหมกระเทยตาแม่งหลอกผู้บ่าวมากินเหล้าเนาะผู้บ่าวไหลไปแปลงฟัน
เอายางสูนะ
เดี๋ยวตัดเลยเหรอ
ถ่ายตอนเดือนขึ้นนะครับ
รถอันนี้ตะปู
ตะปูยังเหลือตะปูสี่อยู่เอ้ยตะปูสี่เหลืออยู่ห้องจั่วตะปูสามเหลือยังกระสอบแป๊บนึง
ตอนนี้ก็เข้ามา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ไม่แน่ครับคืนนี้ก็อาจจะได้ มานั่งดูพ่อใหญ่กันครับ นี่ครับ ก็ทำขึ้นไปเป็นบันได เดินขึ้นไปข้างบนนู่นนะครับ ขึ้นง่ายครับ อันนี้ก็ พักเที่ยงครับ
เออวิธีบ้านหลวงอ่ะเป็นวิธี คนไร้เขา
ทำกับข้าวกินกัน ต้มมาม่า จะได้ครับความสูงปลอดภัย ขนาดนี้ถือว่าปลอดภัยครับ นี่ก็เป็นทางขึ้นลงของพ่อใหญ่เขา ของเราก็อยู่ตรงนี้ครับ
เอาลมมากาง บังแดดให้อะ
ไปไหน มามามา
กินนี่นี่ปะ จอดอะไรนะจอดไกล แค่คอยบ้านนี่
ดูครับ ด้านล่างก็ประมาณนี้นะครับ ด้านล่างมันจะเป็นถนนอีกเส้นหนึ่งครับ ติดกับ สวนของชาวบ้านนะครับ ตรงนี้ ด้านล่างมันก็จะ ใช้ได้อยู่ครับ สูงพอได้ครับ ครับ ก็จะพาพี่น้อง เอฟ ซี ลองขึ้นห้างที่ผมขัดใหม่ดูนะครับ ว่า ข้างบนจะส่องได้ถึงประมาณไหนนะครับ มาขึ้นไปดูกันครับ ตอนนี้ฝนก็ จะตกนะครับ ไม่รู้ว่าคืนนี้จะได้มาหรือเปล่าครับ เพราะว่าถ้าฝนตกผม จะไม่ค่อยกล้ามานอนตรงนี้เท่าไหร่ครับ นี่ครับ ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ
คือลู่ธุรการ
แข็งแรงครับ มั่นคง ก็ขึ้นมาก็จะเป็นประมาณนี้ครับ
นี่เดี๋ยวเก็บเลยเก็บก่อน
นี่ครับ ก็ขึ้นมาบนห้าง ก็จะเห็นไปหลายมุมครับ ตรงนี้ก็เห็นได้ไกลอยู่ครับ ถึง ระหว่างที่พ่อใหญ่เขาขึ้นพอดีครับ ตรงนั้นครับ เนี่ยครับ ความสูงก็ ประมาณนี้ครับ ถ้ามาก็จะเห็นได้ สะดวกครับ ก็แข็งแรงครับ ข้างบนนี้ก็จะนั่งกันได้ประมาณ เบียดเบียดกันหน่อยก็ เจ็ดแปดคนได้ครับ
ไอ้ซื้อให้พี่ พี่จะดูซื้อบ่
นี่ครับ เอารถไถมา ปรับเกต ฝนก็ทำท่าจะตกครับวันนี้ ก็ ถ้าได้มาก็คืนนี้พี่น้องก็มีโอกาสได้เห็นนะครับ แต่ถ้าฝนตกผมก็ไม่ได้มาครับ คนกรุ๊ป
มีคนเซียนอยู่แล้ว
ครับวันนี้ก็ เสร็จแล้วนะครับ ห้างที่ว่า จะขัดนะครับที่ว่าจะขัดห้างวันนี้ก็ได้ทำเสร็จไปแล้วครับ คืนนี้ครับคืนนี้เดี๋ยวผม พาพี่น้องดูห้างก่อนนะครับ นี่นะครับทางขึ้นก็ จะประมาณนี้ครับ ขึ้นตั้งแต่โคน ขึ้นไปครับ แล้วก็จะเป็นบันได ต่อจากตรงนี้ครับ เป็นบันไดขึ้นไปครับ ขึ้นไปจนถึงตัวที่ขัดห้างไว้ครับ ห้างตัวนี้จะสามารถอยู่ ข้างบนได้ประมาณ เจ็ดถึงแปด คนนะครับ ประมาณ เจ็ดถึงแปด คน ก็ ถือว่า ใช้ได้ครับปลอดภัยครับ ห้างนี้คือก็เป็นต้นเดียวกันกับที่นายคนเดินป่าเขามานั่งส่องกระทิงนะครับ แต่ รอบนี้ครับ นายคนเดินป่ามาไม่ต้องผูกเปแล้วครับ ขึ้นบนห้างผมเลยครับ ขึ้นบนห้างเลยครับนี่ครับ ปลอดภัยครับสูง ก็น่าจะประมาณสิบ สิบเมตรได้อยู่ครับ ความสูงนะครับ จากพื้นดินระดับล่างนะครับ ตัวนี้ก็ปรับเกรดเรียบร้อยแล้วแล้วครับ เหลือตรงนี้ครับ เหลือตรงระหว่างคัน ร่องที่เดินเนี่ยครับ จะเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดมาตัดออกครับ ตรงนี้ ให้มันโล่งครับ จะได้มองเห็นได้ง่ายๆก็ พอดี น้องๆครับ วัยรุ่นในหมู่บ้านครับชอบ ลุยผจญภัยเหมือนผมเขาก็มาช่วยทำครับ ก็ได้ทำเสร็จไปวันนี้ครับ ก็ดีครับจะได้ มา ทำคลิปให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ดูกันว่า ตรงนี้ ที่ผมทำขัดห้างไว้นี่ จะมีอะไรผ่านมาให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เห็นบ้างครับ นะครับก็น้องๆเขามาช่วย นี่ครับด้านนี้ก็ จะส่องมาเห็น ไกลพอสมควรครับ ก็ ระหว่างที่ พ่อใหญ่เดิน ระหว่างนี้ไปถึงตรงที่ทางขึ้นนะครับ ก็จะใช้เวลาให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ดูพ่อใหญ่เต็ม เต็มเต็มได้หลายนาทีเหมือนกันครับ รอติดตามครับ